สวัสดีค่ะ ดิฉันนายพรปวีแสงฉาย อยู่บ้านปะขาวค่ะ หมู่ที่สาม ตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทองค่ะ ขนมหันแกชื่อนี้มีมาตั้งแต่โบราณโบราณเลยนะคะ ที่อยู่คู่กับบ้านปะขาวมา ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะเท้ากลับไปได้ว่าขนมหันแกเนี้ยประวัติมาเป็นอย่างไร แต่ว่าขนมนี้จะอยู่คู่กับบ้านปะขาว และก็ชุมชนใกล้เคียงมาโดยตลอด แต่ว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาขนมนี้ได้เลือนหายไปจากชุมชนต่างๆนะคะ แต่บ้านปะขาวยังอนุรักษ์ไว้ ซึ่งขนมหันแกนะคะ เป็นหนึ่งในขนม ในงานมงคลเท่านั้น แต่โบราณเนี่ยก็จะใช้ทำเฉพาะแค่งานบวชและงานแต่ง ส่วนผสมนะคะในการกวนถั่วนะคะ ก็จะมีถั่วเขียวหรือถั่วซีกนะคะ มีมะพร้าวขาวขูดนะคะ มีน้ำตาลทรายค่ะ มีเกลือนะคะ ในส่วนของถั่วเขียวซีกเนี่ยนะเราล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ พอเช้ามาเนี่ยนะคะ เราก็ทำการล้างนะคะ แล้วนำไปนึ่งในซึ้งนะคะ ใช้เวลานึ่งนะคะ สามสิบ นาที ถั่วก็จะสุก เวลากวนนะคะ พอถั่วเรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็นำถั่วเนี่ยใส่ในกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำนะคะ ในอัตราส่วนถั่วหนึ่งส่วนนะคะ น้ำสี่ส่วน แล้วก็มะพร้าวเนี่ยเป็นมะพร้าวดำเนินหรือภาษาทางบ้านปะขาวเรียกมะพร้าวดำเนินหรือมะพร้าวทึนทึกนะคะ ขูดขาวค่ะมะพร้าวอัตราส่วนเท่ากับถั่วนะคะหนึ่งส่วน ถั่วหนึ่งส่วนมะพร้าวหนึ่งส่วนนะคะ ทำการกวนไปได้ประมาณสักสิบห้านาทีนะคะ ถึงจะใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายเช่นเดียวกันค่ะ อัตราส่วนเท่ากับถั่วแล้วก็มะพร้าวนะคะ ใส่เกลือเพียงแค่เล็กน้อยค่ะ กวนด้วยเตาฟืนนะคะ เรายังอนุรักษ์ภูมิปัญญาไว้นะคะ ใช้เวลากวนนะคะ ตั้งแต่ สามชั่วโมงครึ่งนะคะ ถึง สี่ ชั่วโมง ถามว่าทำไมถึงกวนนานนะคะ ในภูมิปัญญาของบ้านปะขาวเนี่ยการที่เรากวนนานเป็นการถนอมอาหาร เป็นการไล่น้ำในส่วนผสมออกทั้งหมด ทีนี้ก็จะเหลือในส่วนของเป็นเป็นเนื้อนะคะ เราอาจจะใช้ไม่หมดในคราวเดียวกัน เราสามารถเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้ ไม่ต่ำกว่า สอง สัปดาห์สบายๆเลยค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไป เราก็นำมาปั้น เรามีการดัดแปลงเพิ่มเติม เพราะเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะจากการที่เราทำจำหน่ายออกงานต่างๆนะคะเราก็พยายามลดการปั้นให้ลูกเล็กลงเพื่อให้พอดีคำ จะมีส่วนผสมในการชุบนะคะ มีอยู่สองตัวด้วยกันนะคะ ตัวที่หนึ่งเลยนะคะ คือแป้งข้าวเจ้านะคะ คือแป้งข้าวเจ้า โบราณที่เรากวนถั่วมาแล้ว เราจะใช้ไข่แดงจากไข่เป็ดนะคะ ในการชุบนะคะ ในน้ำเชื่อมนะคะ ก็จะเป็นเม็ดขนุน แต่ขนมหันแกแต่โบราณมานะคะ จะสันนิษฐานว่า จากการที่เราใช้ไข่แดงทั้งหมดในการทำขนมเครื่องทองแล้ว ไข่ขาวไปไหนนะคะ เราจึงสันนิษฐานว่าคนโบราณก็คงจะคิดต่อว่านั้นไข่ขาวเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีใช้ประโยชน์หรือไปทำเมนูอื่นๆได้มาก เขาก็เลยนำไข่ขาว อันนี้เป็นส่วนผสมของไข่ขาวนะคะ เป็นไข่ขาวที่ร่อนมาจากไข่เป็ด ก็คือใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ คลุกเคล้ากับถั่วที่เราปั้นไว้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะคลุกเคล้านะคะ ให้เพียงแค่ติดแค่เล็กน้อยค่ะ เพื่อที่เวลาเราชุบเนี่ยไข่ขาวเนี่ยจะได้ติดไปกับตัวถั่วนะคะ อันนี้เป็นไข่ขาวล้วนนะคะ เราก็จะเอานำมาตี แต่โบราณนั้นเนี่ยเราทำการทำขนมเครื่องทองนะคะ ก็จะใช้ตัวน้ำเชื่อมนะคะ ก็สันนิษฐานต่อว่าโบราณเนี่ยนะคะ ก็คงจะลองชุบในน้ำเชื่อมแล้วคงจะไม่ติดเพราะเป็นไข่ขาว ก็เลยใช้วิธีเปลี่ยนเป็นชุบและทอดในน้ำมันค่ะ อันนี้เราใช้น้ำมันนะคะ ก็จะนำถั่วที่เราคลุกเคล้ากับแป้งข้าวเจ้านะคะ เล็กน้อยนะคะ ชุบไข่ขาวนะคะ แล้วก็นำลงทอด จะต้องเป็นน้ำมันที่ร้อนเดือดนะคะ เพื่อที่จะไม่อมน้ำมันนะคะ ที่ขายอยู่ปัจจุบันนะคะ ก็จะอยู่ที่ ลูกหนึ่งตก สองบาทห้าสิบ ปัจจุบันเนี่ยเป็นกลุ่มนะคะในเรื่องของการทำอาชีพของขนมนะคะ เราก็นอกจากสมาชิกในชุมชนแล้วนะคะ เราก็มีการถ่ายทอดเป็นวิทยากรให้ความรู้ รวมถึงเราออกงานสาธิตต่างๆ สามารถโทรนะคะในเบอร์มือถือ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด อันนี้เป็นเบอร์ส่วนตัวของดิฉันเองนะคะ สอง นะคะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามหรือพูดคุยใน Facebook นะคะ พรปวีแสงฉายเป็นชื่อของดิฉันเองค่ะ หรือสอบถามเข้ามาในเพจของหมู่บ้านปากขาวก็ได้ค่ะ